สวัสดีค่ะ นักเรียนพบกับครูอุนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการใช้ประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลงวัสดุ เมื่อทำให้ร้อนขึ้นหรือเย็นลงค่ะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนความรู้เดิมกันก่อนนะคะ เมื่อทำให้พาราฟินร้อนขึ้นหรือเย็นลง พาราฟินเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไร เมื่อพาราฟินร้อนขึ้นจะเหลวใสไม่มีสี และเมื่อพาราฟินเย็นลงจะแข็งขึ้นค่ะ การเปลี่ยนแปลงพาราฟินเมื่อทำให้ร้อนขึ้นและเย็นลงนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไร จากการทำกิจกรรมครั้งที่แล้วนะคะ เราสามารถนำไปใช้ทำเทียนไขได้ค่ะ เมื่อนักเรียนพร้อมแล้วเรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ วัสดุบางชนิดอาจทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงลักษณะและสมบัติได้ โดยทำให้ร้อนขึ้นหรือเย็นลง ซึ่งสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ในชีวิตประจำวันมากมายหลายด้านดังนี้ ด้านการทำอาหาร เช่น การให้ความร้อนแก่เนื้อสัตว์ หรือผักเพื่อทำให้เนื้อสัตว์หรือผักสุก การทำน้ำให้เย็นลงจนกลายเป็นน้ำแข็ง รวมไปถึงการทำไอศครีม ด้านการทำของใช้ เช่น การให้ความร้อนกับโลหะ ทำให้โลหะอ่อนตัวลง จนสามารถนำโลหะมาตีให้เป็นแผ่นบาง นำมารีดให้เป็นเส้น ดัดให้เป็นรูปร่างต่างๆได้ และเมื่อให้ความร้อนสูงจนโลหะหลอม จะสามารถนำโลหะที่หลอมมาขึ้นรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ด้านการทำของเล่น เช่น การให้ความร้อนแก่พลาสติก จนพลาสติกหลอม และสามารถนำไปขึ้นรูปทำเป็นของเล่นได้ ด้านการทำที่อยู่อาศัย เช่น การฉาบผนังปูนเพื่อสร้างกำแพงบ้าน โดยเมื่อปูนซีเมนต์ที่ฉาบบนผนังเย็นลง ปูนซีเมนต์จะยึดติดกับผนัง การปูพื้นกระเบื้อง การทำถนนคอนกรีต เป็นต้น ด้านการทำเครื่องนุ่งห่ม เช่น การให้ความร้อนแก่รังไหม เพื่อนำเส้นไหมไปใช้ในการทอผ้า โดยนำรังไหมไปต้มในน้ำร้อน ความร้อนจะช่วยทำให้สามารถดึงเส้นไหมออกมาเป็นเส้นได้ สำหรับวันนี้ครูอุจะให้นักเรียนสืบค้นและยกตัวอย่างกิจกรรมในชีวิตประจำวันที่ใช้ประโยชน์จากการทำให้วัสดุร้อนขึ้นและเย็นลง นักเรียนสามารถสืบค้นได้จากใบความรู้ หนังสือเรียน อินเทอร์เน็ต หรือสื่อต่างๆนะคะ แล้วบันทึกผลลงในใบกิจกรรมให้ได้มากที่สุดค่ะ สำหรับวันนี้จบบทเรียนแล้วค่ะ นักเรียนอย่าลืมทบทวนเนื้อหา ทำใบงาน แล้วกลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ